ค่ะวันนี้เราจะมาทำซอสบาร์บีคิวกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยมากนะคะ แล้วก็ทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้แม่ขุนทองมีมาการีนอยู่ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ที่ใช้มาการีนแทนเนยสด เพราะว่ามาการีนจะทนความร้อนได้ได้ดีกว่าเนยสดนะคะ เนยสดก็จะไหม้เร็วนี่นะคะ เวลาเราผัดเราอะไรมันจะไหม้ไวนะคะ แล้วแต่ ว่าใครชอบยังไงนะคะทำได้เลยนะคะแล้วก็มีซอสมะเขือเทศ สิบ ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสพริก เจ็ด ช้อนโต๊ะ นะคะมีกระเทียมสับ สิบ กลีบนะคะ เป็นกระเทียมจีนนะคะ หัวหอมใหญ่สับ หนึ่ง หัวนะคะ น้ำส้มสายชู สาม ช้อนโต๊ะ นะคะ น้ำผึ้งนะคะ จะใช้ หก ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายแดง สี่ ช้อนโต๊ะ นะคะมีผงพาสเล่นะคะ ออริกาโน่อะไรได้หมดนะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ พริกไทยป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ปาปริก้า พริกปาปริก้านะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะคะ การทำอาหารอย่าไปเครียดนะคะ ถ้าเครียดแล้วเดี๋ยวอาหารจะออกมาไม่ อร่อยนะคะ เรามีอะไรเราใส่ไปเลย เราอย่าไปซีเรียสว่า เอ้ย เรามีไม่เหมือนคนอื่น เดี๋ยวออกมาไม่อร่อยอย่างนี้นะคะ มันไม่จริงเลยนะคะ เรามีบางทีมี สามสี่ อย่างก็ทำให้มันอร่อยได้นะคะ อันนี้เป็นคำพูดของคนแก่เองนะคะ เดี๋ยวจะผัดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดซอสบาร์บีคิวเลยนะคะ ก็มาการีนเราใส่ กระทะไว้แล้วนะคะ เราใส่กระเทียมสับลงไปเลย กระเทียมสับใส่ลงไปเลยนะคะ ก็หัวหอมใหญ่สับใส่ไปเลยนะคะ พร้อมๆกันเลย เราไม่ต้องรอให้ เนยร้อนนะคะ เราใส่ไปพร้อมกันเลย ใส่เนย ใส่หอมสับ ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ แล้วก็ให้มันความร้อนให้มันร้อนไปพร้อมๆกันนะคะ มันจะได้ไม่ไหม้นะคะ พอ หัวหอมใหญ่สุกนะคะ มันก็จะเป็นสีใสๆนะคะ ให้เราสังเกตง่ายนะคะ เดี๋ยวมาการีนมันก็จะค่อยๆละลายไปนะคะ ผัดไปก่อน เดี๋ยวพอละลายไปแล้วมันก็จะไม่ติดตะหลิวนะคะ ค่ะ หัวหอมใหญ่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะเบาไฟให้ อ่อนสุดนะคะ เมื่อกี้ใช้ร้อยองศานะคะ สำหรับเตาไฟฟ้าทีนี้ก็ลดเหลือ แปดสิบ องศา ค่ะ เราก็จะใส่ พวก ซอสมะเขือเทศอะไรพวกนี้ลงไปเลยนะคะ ซอสมะเขือเทศ อันนี้ใส่ซอสพริกไปนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่ไปเลย พอใส่ซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้วก็คลุกๆให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่ผงปรุงรสไปนะคะ ใส่พริกไทยไป ใส่ผงปาปริก้าไปนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ พวกนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ บางคนไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ คนแล้วมันก็จะความร้อนมันก็ค่อยๆร้อนไปเรื่อยๆนะคะ หอมเครื่องเทศมากเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำผึ้งไปนะคะ แม่ขุนทองจะใช้หกช้อนโต๊ะนะคะ เคยทำคลิปของพิซซ่านะคะ ก็ใส่น้ำผึ้งไปอร่อยมากเลยนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ บางคนรักษาสุขภาพก็ใส่เฉพาะน้ำผึ้งทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ก็ชิมรสเอาตามความชอบ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อาจจะเปิดไฟเร่งขึ้นมาอีกเป็นร้อยองศานะคะ จากแปดสิบ เพื่อให้ส่วนผสมละลายเข้ากันนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูไปนะคะ สามช้อนโต๊ะ บางคนใช้ซอสเปรี้ยวแทนก็ได้นะคะ ถ้าใครมีมัสตาร์ดก็ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี้แม่ขุนทองไม่มีนะคะ ก็เอาตามที่มีเนาะ ก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ ก็ใส่ออริกาโน่นะคะ หรือพาสเล่ก็ใส่ไปนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เร่งไฟได้นะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วก็เราก็ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันแล้วก็แพ็คใส่กระปุกไว้นะคะ ขอให้เป็นกระปุกแก้วนะคะ มันจะได้กรดของพวกซอสต่างๆจะได้ไม่ต้องกัดกัดพลาสติกออกมาแล้วมีกลิ่นนะคะ ปล่อยให้เย็นตัวแล้วก็แพ็คไว้ในตู้เย็นให้มันข้นมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่เลยนะคะ นี้แม่ขุนทองพอแล้วนะคะเดือดพอแล้ว ก็เดี๋ยวปล่อยให้เย็นแล้วก็จะแพ็คใส่กระปุก แก้วไว้นะคะถ้าใครคิดว่ามันหวานเกินไปนะคะแม่ขุนทองทานหวานนะคะ ก็ลดน้ำตาลลงนะคะ ค่ะซอสบาร์บีคิวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แม่ขุนทองแพ็คใส่ อันนี้แพ็คใส่ขวดนะคะพอเย็นตัวแล้วนะคะ แล้วก็เก็บในตู้เย็นได้นานเลยเดี๋ยวเราก็มาหมักหมูหมักอะไรได้นะคะหรือเราจะมาผัด เป็นกับข้าวก็ได้นะคะหมูผัดซอสบาร์บีคิวไก่ผัดซอสบาร์บีคิว ได้หมดนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ